มาดูพระไม่ดีอยู่ที่ภูเพียงจังหวัดน่านก่อน
ครับ
เขาบอกชาวบ้านเนี่ยนะครับสุดทนกับพฤติกรรมของพระรูปหนึ่งนะฮะอยู่ที่วัดดังแห่งหนึ่งของจังหวัดน่าน
อืม
นะครับอยู่ที่ตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านเนี่ยนะ
นี่นะฮะรถพระนะครับ
เขาบอกขับรถเก๋งเนี่ยเข้าไปในบ้านท้ายซอยเป็นประจำ
อ่า
แทบทุกวัน นับตั้งแต่พฤศจิกายนปีที่แล้วมาถึงปัจจุบันนะ
ฮะ
มันมีกล้องวงจรปิดเนี่ยพระขับเก๋งดำ
คือพระขับรถเก๋งอะขับรถเนี่ยเดี๋ยวนี้คนเริ่มยอมรับได้แล้วว่าการขับรถอะได้แต่ที่เขายอมรับไม่ได้คือที่ขับไปหาสีกาตอนหัวค่ำกำลังจะมืด
ครับ ครับ เขาบอกว่าเนี่ยนะเข้าไปหาสีกาเนี่ยผู้หญิงเป็นเจ้าของบ้าน
อืม
กางร่มออกมารับพระจากนั้นก็พากันเข้าไปในบ้าน หายเงียบไปเกือบ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงนี่คงจะเข้าไปบริกรรมคาถาหรือว่าปลุกเสกใดๆหรือเปล่า
นั่งสมาธิสวดมนต์มา
นั่งสมาธิมั้งนะฮะ
ทีนี้ก็ มีทั้งกลางวันกลางคืนนะพี่เต่ง
ก็พิธีไม่เสร็จกลางคืนเนี่ยก็ต้องมาทำกลางวันต่อ
ครับ อ๋อนางจินเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยนะเป็นคนแอบถ่ายคลิปบอกว่าเห็นพระ
นี่ฮะ แหมนางจินนี่ก็ขยันถ่ายนะ
ขยันขยัน
<laughs> ขยันถ่าย
คอยตรวจสอบเขาเรียกป้าข้างบ้านเนี่ยนะ
<laughs> นี่ฮะ
ก็มีเนี่ยบอกว่าเนี่ยมาบ้านหลังนี้เนี่ยเกือบทุกวันนะครับ
ครับ
เวลามาจอดรถเนี่ยก็มีผู้หญิงเจ้าของบ้านเนี่ยจะออกมาคอยรับคอยส่ง
นี่ฮะ
หายเข้าบ้านเนี่ย 2-3 ชั่วโมงไม่รู้ทำอะไรกัน
ครับ
บางทีก็มาตอนค่ำนะฮะ
อืม
มันก็ไม่น่าจะถูกต้องตามวัดปฏิบัติสงฆ์
อืม
เคยแจ้งผู้นำท้องถิ่นให้ตรวจสอบแต่เรื่องก็เงียบไม่คืบหน้าก็เลยตัดสินใจส่งหลักฐานให้สื่อมวลชนตรวจสอบ
นี่ฮะ
ป้าจินบอกว่าต้องการปกป้องพระพุทธศาสนา
ครับ
นะ คือมันดูไม่ดีไม่เหมาะไม่รู้หรอกทำอะไรกันนะแต่มันดูไม่เหมาะ
คุณป้าทำถูกแล้วครับนะเห็นอะไรไม่เหมาะไม่ควรเนี่ยต้องร้องต้องแจ้ง
ครับ
นะครับ
ภายหลังฮะผู้สื่อข่าวก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็ไปสอบถามเลยก็คือไปสอบถามผู้หญิง
ถามเจ้าตัวเลย
ที่อยู่บ้านหลังนั้นอะ
ครับ
ที่พระไปหาเนี่ย นางไลล่าอายุ 43 ปี
ไลล่านี่เป็นคนไทยนะ ชื่อ
บอกว่าเนี่ย
ไลล่านะ
ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงแหละที่พระมาหาแต่ยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องชู้สาว
ฮะ ครับ
ตัวเองมีความรู้สึกเหมือนพระเป็นน้องชายคนหนึ่งแต่ละครั้งที่พระมามีแม่ของตัวเองอายุ 65 ปีอยู่ในบ้านด้วย
ครับ
ทุกครั้งที่แม่ทำอาหารเย็นเสร็จก็จะบอกให้พระมาเอาอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆและขนมเพื่อไปฉันที่วัดซึ่งแม่ก็มักจะขอร้องให้พระมาเยี่ยมดูแลตอนกลางคืนเนื่องจากมีปัญหากับเพื่อนบ้านกลัวจะไม่ปลอดภัยไม่ได้คิดเรื่องชู้สาว
เดี๋ยวก่อนนะฮะ อาหารปรุงเสร็จใหม่ๆสุกๆร้อนๆให้เอาไปฉันที่วัด
ครับ เอาไปฉันที่วัด
เดี๋ยวว่าพระนี่ฉันอาหารตอนเย็นนะฮะ จะบอกว่าเอาเก็บไว้วันพรุ่งนี้
ก็คงจะ เอาไป
และไอ้ปรุงสุกร้อนๆปรุงสุกใหม่ๆเนี่ยยังไงฮะ
ไม่รู้ว่าจะเก็บพรุ่งนี้แล้วกินเช้าหรือเปล่า
หรือให้ปรุงสดๆปรุงสุกร้อนๆแล้วเอาไปเก็บแช่ไว้ในตู้เย็นไว้ฉันวันพรุ่งนี้เหรอฮะ
จริงๆน่าจะทำเช้ามืดแล้วก็ให้พระฉันตอนเช้าไงถ้าจะปรุงร้อนๆนะ
ต่อฮะ
ทีนี้เนี่ยบอกว่าเนี่ยตอนนี้หลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยก็บอกพระบอกไม่ต้องมาแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ยหลังจากนี้นะ เธอจะประกาศขายบ้านจะย้ายออกจากหมู่บ้านนี้เพื่อตัดปัญหาต่างๆจะขายบ้านไปเลย
นี่ฮะ ครับ
ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาจังหวัดน่าน นายณัฐประวัติลือยศบอกว่ากำลังตรวจสอบรายละเอียดข้อเท็จจริงนะครับ ที่ประสานไปทางเจ้าอาวาสก็ยอมรับว่ามีเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นจริงแต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายดำเนินการตามระเบียบนะฮะตามกฎหมายไม่ได้นิ่งนอนใจเดี๋ยวลองฟังฮะ
นะครับ และเท่าที่ทราบทางวัด ก็ได้ นิมนต์ พระรูปดังกล่าว มาสอบถาม และก็ ห้ามแล้วนะครับว่า เดิมที่ไปก็ ขอให้หยุดขออนุญาตเข้าหาข้อมูลและนำนมัสการท่านเจ้าวาด นะครับ และหาก มีโอกาส ก็จะ หาข้อมูลทั้งสองฝ่ายนะครับ เพื่อให้ เกิดความเป็นธรรมมีความเหมาะสม
อันนี้ก็ตอบเขาเรียกว่าตอบตามหลักการตาม step อะ
ตอบตามสคริปต์
ตามสคริปต์ก็ไป
ประเด็นคืออย่างนี้นะครับ
ครับ
พระเนี่ยบางทีเราก็อย่าไปพึ่งฟันธงนะว่าไปแล้วจะต้องเป็นเรื่องอย่างว่าเสมอไปเป็นเรื่องชู้สาวเสมอไป
ครับ มันไม่มีหลักฐานไง
บางทีท่านอาจจะไปเยี่ยมคนแก่คนชราก็ได้แต่พระต้องรู้ความพอ
พอเหมาะพอสม
สมควรความเหมาะสม
ครับ
นะฮะเหตุเพราะว่าถ้าจะไปเยี่ยมคนแก่คนเฒ่า
ครับ
นะฮะก็ไปตอนกลางวัน เลือกไปตอนกลางวันและเลือกเอาเด็กวัดไปด้วยหรือเอาพระเพื่อนไปด้วยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยกิจก็จะสำเร็จก็คือได้เยี่ยมคนไข้ได้ให้กำลังใจญาติโยมแต่ไปตอนกลางคืนเนี่ยชาวบ้านเขารู้สึกว่ามันลับๆล่อๆมันไม่เหมาะไม่ควรอ่ะเราเป็นสมณะ
ครับ ครับ
เราไปอยู่ในที่ที่มันไม่สมควรอ่ะเขาเรียกว่าสถานที่อโคจรอ่ะพูดง่ายๆใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องตั้งคำถามเป็นเรื่องธรรมดาก็ต้องตอบเขาแบบมีเหตุมีผล
ครับ ครับ
นะฮะไม่ใช่แบบว่าพระจะไปเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่หรือไปเยี่ยมเนี่ยญาติพี่น้องเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่มันก็ต้องรู้เวลาที่จะไป
ครับ ครับ
นะครับนี่นะฮะ
เขาบอกว่าหมู่บ้านที่ผู้หญิงคนนี้อยู่เนี่ยก็อยู่ตรงข้ามกับวัดเลยนะฝั่งตรงข้ามกันเลยนะไม่ได้ไกลกันมาก
ครับ ฮะก็อย่างที่บอกฮะว่าเมื่อมีการตรวจสอบขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้ วงการพระสงฆ์เนี่ยตื่นตัวดูข่าวนี้แล้วก็ตื่นตัว
ครับ
รู้ว่าใครที่เคยไปเยี่ยมตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็ให้เลิกเสียนะฮะไปเยี่ยมเนี่ยไปเยี่ยมได้ไม่ใช่ไปเยี่ยมไม่ได้ก็เลิกไปตอนกลางวัน
ครับ
เอาพระเพื่อนไปด้วยเอาลูกศิษย์วัดไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นให้เห็นว่านะมีเจตนาที่จะเป็นกุศลนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันก็ง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้ซับซ้อนนะ
ครับ